หลักเหล่านี้ก็เป็นหลักการเอาคืนฮะ ปิดสวิตช์3ป นะฮะปิดสวิตช์สว สิ่งเหล่านี้ก็คงเป็นคำตอบชัดเจนว่าการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องกับ the icon และการเกี่ยวข้องกับรอบนี้ผมเรียนว่าถ้าพลาดคือไม่ธรรมดาเลยล่ะยาว แน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihok news นะครับวันนี้ประเด็นที่ เกี่ยวข้องนะยังคงเป็นไฮไลท์อยู่ก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเทวดา เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการเกี่ยวข้องกับนักการเมืองและอดีตนักการเมืองฮะที่เกี่ยวข้องกับ the icon ซึ่งตอนนี้ก็กำลังบานปลาย
เธอก็ไปถามครูว่าสอนหนูวันเดียว10 ชั่วโมงได้ไหมเพราะหนูอยากรวยเลยพรุ่งนี้พระอาจารย์บอกลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็the icon แล้ว ถ้าลูกอยากได้เงินจงทำอาชีพที่เห็นเงินทุกวันเป็นนักขายสิลูกทุกวันนี้หนูเป็นลูกจ้างเขาอ่ะเขาให้เดือนละเท่าไหร่หนูก็ได้เท่านั้นทั้งที่จริงๆความสามารถหนูอาจจะได้มากกว่านั้นหน่วยก้านอย่างหนูนะไปหาคอร์สดีๆฝึกแล้วหนูลงทุนในเวลาแล้วหนูจะเก่งยังไม่พ้นโควิดเป็นเศรษฐีเรียบร้อย ไปเรียนวันละชั่วโมงเธอก็ไปถามครูว่าสอนหนูวันเดียว10 ชั่วโมงได้ไหมเพราะหนูอยากรวยเลยพรุ่งนี้อาจารย์บอกลูกเอ้ยทำอย่างนั้นก็the icon แล้ว เนี่ยแล้วเธอก็อดทนนะลงทุนในเวลาไปเรียนวันละชั่วโมงวันละชั่วโมงอดทนและรอคอยในเมื่อลงทุนกับการอดทนและรอคอยได้พอปลายทางลงมือทำก็สำเร็จจริงๆเพราะฉะนั้นคนเราทุกคนถ้าไม่ดูถูกตัวเองนะ คุณรวยได้ทุกคน
อิทธิเดช ธเนศวัฒนะ ตัวแทนผู้เสียหายชาวต่างชาตินำเอกสารซึ่งเป็นบิลเงินสด การสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในเครือบริษัท the icon กรุ๊ปจำกัด รูปภาพร้านค้าซึ่งมีการนำผลิตภัณฑ์ดังกล่าวไปจำหน่ายในต่างประเทศ และรูปภาพผู้เสียหายซึ่งถ่ายคู่กับนายวรัตพล วรัตวรกุล หรือพอล มอบให้พันตำรวจโทปริญญาปาละ รองผู้กำกับการกองกำกับการ1กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภค หรือบก.ปคบ.เพื่อแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มผู้บริหารบริษัท the icon กรุ๊ปจำกัด ตัวแทนผู้เสียหายชาวต่างชาติเปิดเผยค่ะว่าในวันนี้ตัวเองเดินทางมาในฐานะตัวแทนผู้เสียหายคนไทยและชาวต่างชาติในต่างประเทศ รวมกว่า 10 ประเทศ เช่น จีน ฮ่องกง มาเก๊า อิตาลี เยอรมัน แคนาดา เอสโตเนีย และลักเซมเบิร์ก ซึ่งกลุ่มผู้เสียหายส่วนใหญ่ไม่ได้ต้องการที่จะเข้ามาเป็นแม่ข่าย แต่ต้องการจะนำสินค้าไปจำหน่ายจริงๆ โดยรูปแบบของความเสียหายที่พบคือการโอนเงินเพื่อชำระค่าสินค้าสำหรับนำไปจำหน่าย แต่กลับไม่ได้รับสินค้า ซึ่งขณะนี้มีผู้เสียหายกว่า 40 คน แบ่งเป็นเอเชีย 20 คน และยุโรป 20 คน รวมมูลค่าความเสียหายกว่า 20 ล้านบาท ตัวแทนผู้เสียหายยังระบุนะคะว่ามีหนึ่งในผู้เสียหายซึ่งเป็นคนไทยในฮ่องกงที่ได้ลงทุนสั่งสินค้าเป็นเงินกว่า 1 ล้านบาท โดยมีการสั่งสินค้าเช่นผงโกโก้ กาแฟ ครีมและคอลลาเจน ซึ่งหลังมีการสั่งสินค้าแล้วก็ไม่ได้รับสินค้าตามที่ยอดที่ได้สั่งไป เมื่อพยายามติดต่อไปยังแม่ขายที่แนะนำก็ถูกปฏิเสธความรับผิดชอบ
คนพวกนี้โดยมากเป็นแม่ค้าชาวไทยในต่างประเทศ แล้วก็ชาวต่างประเทศเองนะครับ บางคนเนี่ยเขาก็บินมาเมืองไทยบ่อย อย่างเพื่อนผมเนี่ยที่เดือดร้อนเนี่ยเขาเป็น ชาวไทย ซึ่งไปแต่งงานกับสามีชาวฮ่องกง ปกติก็จะมารับทุเรียนรับมังคุด รับปลาสลิดแล้วก็สินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆไปขายต่อ ปรากฏว่า เขาก็มาเห็นบิลบอร์ดมาเห็น ลง ad เฟซบุ๊กนะฮะเขาก็ เข้าไปร่วม ด้วย หวังว่าจะนำสินค้าที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย ซึ่งมีเหล่าบอสดาราเนี่ย ออกสื่อตามท้องถนนตามบิลบอร์ดเยอะนะฮะเขาก็อยากจะเอาไปขายที่ฮ่องกง
นอกเหนือจากคนไทยที่อยู่ในฮ่องกงแล้วนะคะ ยังพบว่ามีผู้เสียหายชาวจีน รวมถึงชาวต่างชาติอีกหลายคนค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่มีความกังวลเกี่ยวกับการติดตามการดำเนินคดี เนื่องจากติดปัญหาเรื่องของภาษาและค่าเดินทาง ซึ่งส่วนนี้อาจจะมีการมอบอำนาจให้ญาติหรือว่าคนรู้จักในประเทศไทย เข้าให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนนะคะ ซึ่งการเข้าแจ้งความดังกล่าวกลุ่มผู้เสียหายก็คาดหวังค่ะว่าจะได้รับเงินคืน ด้านพันตำรวจโทปริญญาเปิดเผยนะคะว่าคดีดังกล่าวเป็นคดีนอกราชอาณาจักร ซึ่งหลังจากรับเอกสารแล้วก็จะพิจารณาเพื่อดำเนินการตามกฎหมาย โดยอาจจะมีการเชิญพนักงานอัยการเข้ามาร่วมสอบปากคำด้วย เบื้องต้นยืนยันค่ะว่าการแจ้งความสามารถที่จะดำเนินการแจ้งความได้ไม่มีกำหนด เพียงแต่จะย้ายตึกจากอาคารพิทักษ์สันติ เป็นตึกศูนย์รับแจ้งความร้องทุกข์กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ขณะที่ความคืบหน้าการดำเนินการอายัดทรัพย์สินของกลุ่มผู้ต้องหาทั้ง 18 คน ล่าสุดค่ะ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.ได้ดำเนินการยึดและอายัดทรัพย์สินประเภทหุ้นและเงินในบัญชีรวมมูลค่าประมาณ 49 ล้านบาท รวมถึงจะมีการเร่งตรวจสอบธุรกรรมการโอนเงินสกุลคริปโตเคอเรนซีกว่า 8,000 ล้านบาท ว่าเกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดในมูลฐานคดีนี้หรือไม่
น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเกี่ยวกับคดีแชร์ลูกโซ่ คือการที่กรมสอบสวนคดีพิเศษที่กำลังจะเข้ามารับคดีเป็นคดีพิเศษต่อจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ แค่ข่าวออกมาประชาชนออกมาโวยวายเขาไม่ไว้ใจพวกคุณเลย ผมบอกให้เลยว่าจำเลยทั้ง 18 คนและจำเลยที่จะตามมาให้เตรียมวิ่งกับ DSI ได้แล้ว รับประกันว่าไม่ผิดหวังเพราะ DSI มีชื่อมากในเรื่องการรับเงินรับทองและผมก็ไม่แปลกที่ประชาชนจะไม่เชื่อมั่นหน่วยงานที่ได้รับความเชื่อมั่นศรัทธาจากประชาชนต้องมีผลงานแต่ท่านผู้ชมรู้ว่า DSI ไม่มีเลยคุณยุทธนาคุณอายมั้งหรือเปล่าเนี่ยผมนี่อายแทนคุณจริงๆเลยคดีเดิมๆยังมีผลงานถ้ารับคดีthe icon ไปแล้วยังเงียบหายประชาชนจะไม่เหลือศรัทธาทุกวันนี้ก็เขาไม่ศรัทธาพวกคุณแล้วคุณรู้หรือเปล่าคุณทวีสอดส่องคุณยุทธนาแพรดำคุณรู้หรือเปล่าประชาชนเขาไม่ศรัทธาพวกคุณเลยคุณทบทวนตัวเองคุณหน่อยได้ไหมคุณไม่รู้หรือว่าประชาชนเขารังเกียจเดียดฉันคุณทั้งสองคนอย่างมากๆ
ในกรอบกว้างๆแล้วเนี่ยนะคะเราก็ไม่อยากให้ ธุรกิจที่จะทำให้เป็นการ หลอกลวงชาวบ้านเกิดขึ้นอีกนะคะเพราะว่าก็มีผู้ได้รับผลเสียหายแล้วก็เห็นตามข่าวอยู่แล้วมันเสียหายแบบใหญ่กว่าที่เรานึกไว้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องทำเรื่องนี้อย่างจริงจังเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกฝ่าย ได้ตัวดิฉันเองได้สั่งการไปหมดทุกฝ่ายแล้วนะคะว่าให้ดำเนินงานเรื่องนี้อย่างจริงจังและเร็วที่สุดและเอาผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมาแถลงต่อพี่น้องประชาชนด้วยจะได้เกิดความสบายใจกันแล้วก็จะได้ทราบว่า ต่อไปนะถ้าเราจะทำธุรกิจเนี่ยแบบนี้แบบนั้นเนี่ยเรามีข้อมูลยังไงบ้างนะคะเพื่อจะไม่ถูกหลอกนะคะ จึงเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องใหญ่นะคะแล้วก็ทางรัฐบาลแล้วก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเรื่องนี้นะคะเราคิดว่าต้องมีการเขาเรียกว่าอะไรสอบสวนต่อนะคะว่าเป็นใครอะไรยังไงแล้วก็ใครทำอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็ จริงๆแล้วก็อยากให้ทางตำรวจเนี่ยจริงจังแล้วก็ได้คุยกับท่านผบ.แล้วผบ.ก็จริงจังเรื่องนี้นะคะแล้วแน่นอนว่าในตัวของคดีเองเนี่ยก็ต้องดูว่าอย่าง DSI ถ้าเป็นคดีของพิเศษเนี่ย DSI ก็อาจจะเข้ามาช่วยนะคะแล้วถ้า DSI เขาจะร้องขอให้ทางตำรวจเนี่ยเข้ามาร่วมมือกันแล้วก็จะได้ทำงานให้ละเอียดแล้วก็ดียิ่งขึ้นในเรื่องอันนี้ก็ถือว่าเป็นการทำงานที่จะเป็นข้อที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะในเรื่องของรับสวยรับอะไรนี่ก็ขอให้ ก็ได้เรียนกับท่านผบ.ไปแล้วนะคะว่าขอให้จัดการเรื่องนี้อย่างจริงจังนะคะเพราะว่าก็ไม่อยากให้มีผู้เสียหายเพิ่มเติมอีกนะคะ
อย่าโอนคดี The Icon Group จากมือตำรวจไปให้ DSI ทำ
ทำไมอ่ะนี่ DSI เขากวักมือตลอดเวลาเลยนะทะลุ100 ล้านแล้วทะลุ100 ล้านแล้วต้องโยนมา DSI อ้าวเขากวักมือตลอด
ไม่โยนก็ได้ ไม่โยนก็ได้ DSI คุณจะเอาคดีนี้ไปทำทำไม
เอาไปทำอะไรอ่ะเสียงลือเสียงเล่าอ้างเยอะเนอะ
ลือกันเยอะ
ว่า
มีคนเห็นคดี The Icon Group ยืนเอามือลูบปาก
แล้วไง
ถูมือด้วย
ถูมือด้วย
ด้วยความเคารพด้วยความเคารพด้วยความเคารพบิ๊กก้องแข็งแรงหน่อย
ค่ะ
ยืนยันกับบิ๊กต่ายนิดหนึ่งสอบสวนกลางทำได้
มีกำลังด้วยนะดูแล้วตำรวจน่าจะมีกำลังไปสืบสวนได้เยอะกว่าด้วย
บิ๊กอ้อ ว่าที่รองผบ.ตร.คนใหม่
ค่ะ
ด้วยความเคารพ ยืนยันกับบิ๊กต่าย ยืนยันให้แข็งแรงตำรวจทำได้ไม่ต้องโอนคดี The Icon Group ไปให้ DSI ทำ
กลัวอะไร กลัวอะไรโอนไป DSI กลัวอะไร
กลัว
พี่ดนัยกลัวอะไร
คนเอามือลูบปาก
แล้วก็ปรากฏว่าเมื่อคืนเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้มีการประสานมาที่ผมนะครับแล้วก็อยากจะให้ทางเราเนี่ยมาให้ข้อมูลกับทางอธิบดี DSI นะครับวันนี้ก็เลยชวนน้องเอกสายไหมแล้วก็ทางสายลับของเอกเนี่ยให้มาด้วยนะครับวันนี้เพื่อให้ข้อมูลกับทางท่านอธิบดีนะครับ มาครับมาครับ
จากข้อมูลจากสายลับเนี่ย ชัดเจนไหมฮะ ชัดเจน
ครับ ผมจะเล่าให้ฟังในส่วนของ DSI นะครับ ในช่วงที่ธุรกิจของบริษัท The Icon เนี่ยกำลังพีคทะยานขึ้นไปเนี่ยแล้วมีเทวดาเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ และที่ผมบอกว่าเทวดาเนี่ยเขาแผงฤทธิ์มาถึง DSI ก็เพราะว่าในช่วงปีนั้นนะครับปี 64 65 ปีนั้นเนี่ยตอนที่ทะยานขึ้นไปเนี่ย เทวดาได้มีการฝากฝังเจ้าหน้าที่ท่านหนึ่งให้มาอยู่ที่กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เนี่ยนะครับ ให้เป็นผู้ที่มีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบหน่วยงาน ที่กำกับหรือว่ามีหน้าที่สืบสวนสอบสวนเกี่ยวกับแชร์ลูกโซ่ โดยตรง นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกแล้วว่าเรื่องนี้มันมีมูลความจริงนะครับในปีนั้นเนี่ยมีการฝากแล้วระบุจำเพาะเจาะจงเลยว่าต้องเป็นคนนี้ต้องเอาคนนี้มาทำหน้าที่ตรงนี้ นะครับถามว่าเพื่ออะไร ก็น่าจะเพื่อหากมันเกิดเหตุอะไรไม่คาดฝันเนี่ย คนของเทวดาก็จะคุ้มครองบริษัทได้ เอาอย่างนี้ดีกว่าเพราะนั้นผมถึงบอกว่าวันนี้เนี่ยมาเนี่ยก็อยากได้คำมั่นอยากได้คำยืนยันจากท่านอธิบดีนะครับจากท่านรัฐมนตรีว่า วันนี้เวลานี้ เทวดาจะไม่คุ้มครองแล้วใช่ไหมของหน่วยงานนี้จะได้ทำงานเพื่อประชาชน นะครับวันนี้เรามาที่นี่เพราะว่าเมื่อวานท่านรัฐมนตรีประสานมาที่พี่ตั้ม ผมก็ยังถามพี่ตั้มอยู่เลยเมื่อวานนี้ว่าพี่ ที่เนี่ยเจ้าที่เฮี้ยนนะ จริงๆที่เนี่ยเจ้าที่เฮี้ยนนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าพร้อมเดินหน้าทำงานเราก็ให้ข้อมูลได้แต่ถ้าเกิดว่า เจ้าที่ยังเฮี้ยนอยู่เนี่ยเราก็จะเปิดเผยข้อมูลของเจ้าที่ที่นี่เช่นเดียวกัน นะครับมาทำงานเพื่อประชาชนดีกว่า
แสดงว่าเทวดาคนนี้มีการเก็บเงินส่งกับเจ้าที่คนนี้ไหมตรงๆไหม
ผมไม่รู้ว่าเขาจะเส้นกันหรือไม่อย่างไรแต่ในช่วงเวลานั้นเนี่ยเทวดาก็มีการกำหนดเลยบอกว่าเอาคนนี้ไปอยู่ที่นี่
คือเป็นคลิปเสียงที่ เคยเป็นข่าวใช่ไหมครับ
คนในคลิปเสียงคือคลิปเสียงอะไรครับ ข่าว 2-3 วันน่ะเหรออันนั้นไม่ใช่เทวดานั่นลูกกอกนั่นมันแบบเบบี้ไม่ใช่เทวดา
ตัวนั้นมาอยู่ที่นี่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ส่งเป็นข้าราชการเลย
แล้วเทวดาตัวจริงเลยใช่ไหม
เขาส่งข้าราชการมา
เป็นระดับรัฐมนตรีไหมคะ
รัฐมนตรีอาจจะเป็น ลูกน้องก็ได้นะ
ผู้ช่วยรัฐมนตรี
ขนาดรัฐมนตรีเป็นลูกน้องแล้วผู้ช่วยรัฐมนตรีมันจะ ฝากได้ไง ก็เอาอย่างนี้แล้วกันวันนั้นเนี่ยข้าราชการที่หน่วยงานเนี่ยรู้อยู่แก่ใจว่าวันนั้นเนี่ยเทวดาฝากมาจริงไหม เอาอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าท่านอธิบดีท่านปัจจุบันเนี่ยท่านยังไม่รู้เพราะว่าวันนั้นนะท่านเป็นรองอธิบดีและอยู่กรมอื่นไม่อยู่กรมนี้ ท่านอาจจะไม่รู้ก็เลยต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านนะแต่วันนี้ท่านมาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยท่านก็ต้องรู้ข้อมูลนี้เช่นเดียวกัน
เจ้าหน้าที่ที่มาเนี่ยครับเขาส่ง
ผมบอกหวยเลยพี่ผมบอกหวยก่อนเลยเมื่อวานเนี่ย เราฝั่งผมยังไม่ยื่นนะ ผมก็รอดูว่าจะมีทนายท่านใดเขายื่นไปหรือเปล่า ก็ปรากฏว่ามีของ คุณแซมของคุณกันแล้วก็ของคุณมีนนะเขายื่นเข้าไปเราก็รอดูคำสั่งศาล ปรากฏว่าคำสั่งศาลตามที่ข่าวปรากฏนะ เห็นจากข่าวนะครับตอนที่ไถฟีดดูจากข้างบนที่ห้องสอบสวนนะครับ กลายว่าศาลมีคำสั่งไม่อนุญาตให้ประกัน เพราะศาลพิจารณาว่ามีเหตุผลคือ ศาลมองว่าเป็นกระบวนการ ศาลท่านมองว่าเป็นกระบวนการแล้วก็ มีการแบ่งหน้าที่กันทำเกรงว่าถ้าปล่อยตัวไปแล้วจะหลบหนีหรือยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐาน พอศาลออกพอผมเห็นคำสั่งศาลออกมาอย่างเงี้ยปุ๊บ ผมหยุดเลย ก็คือยังไม่ยื่น ถ้างั้นผมยังไม่ยื่น เมื่อวานผม ให้ปากคำยังไม่เสร็จเพราะว่าทางเราเองประสงค์ที่จะ ให้ข้อมูลทุกๆเรื่องเลย อยากรู้อะไรให้ข้อมูลหมดเลยครับแล้วเราก็เพิ่มเติมข้อมูลด้วยเพื่อให้เห็นว่าบริษัท the icon กับตัวผู้ต้องหาทั้งหมดเนี่ยไม่ได้กระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหา
ตอนนี้ก็มีการแจ้งความกันไปมานะครับแล้วก็ปรากฏว่าการแจ้งความกันไปมาก็มีการไปแจ้งจับท่านววชิรยานที่อยู่จังหวัดเชียงรายด้วย ว่าเกี่ยวข้องกับ the icon ปรากฏว่าหนุ่มกรรชัยก็ฟาดกันไปฟาดกันมา คนของทนายเดชาคือทนายกุ้งก็เป็นผู้ไปแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ นะกับท่านว นะครับเรื่องไม่จบแค่นั้นฮะปรากฏว่าผู้เสียหายจากต่างประเทศทั้งหมด10ประเทศเดินทางไปแจ้งความดำเนินคดี นะครับกับผู้บริหาร the icon ซึ่งผมเคยเรียนหุ้นส่วนไปแล้วมีอย่างน้อย4ประเทศ นะฮะที่สำนักข่าวต่างประเทศยืนยันว่ากำลังขยายวงกว้างตอนนี้มีทั้งหมด10ประเทศนะครับแล้วก็ทางอัยการ ก็ทางตำรวจจะประสานอัยการให้มีการสอบสวนเรื่องนี้นะครับในขณะเดียวกันเนี่ย ก็มีความพยายามดึงไปเป็นคดีพิเศษให้ได้ ในขณะที่รัฐบาลเองก็กำลังให้ทางปปงเนี่ยนะครับ ทำการสอบสวนในเรื่องเส้นสายทางการเงิน รัฐบาลก็พยายามจะสาวไปถึงรัฐบาลชุดเดิม <coughs> ไปถึงสองลุงให้ได้ญาติของสองลุง นะครับที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ซึ่งสองลุงเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องหรอกแต่ญาติเนี่ยผมปฏิเสธไม่ได้ นะครับยากนะที่จะตอบได้ เกมตอนนี้ผมย้ำเป็นวันที่3นะครับว่าเรื่องของ the icon ถูกลากมาเป็นเรื่องของการเมืองแล้ว นะครับตั้งแต่เริ่มต้นมีการวางระเบิดปลอมเกี่ยวข้องกับเรื่องการเมืองบังเอิญ นะไปตรง ช่วงจังหวะที่ทักษิณเดินทางไปศาลในคดีมาตรา 112 พอดิบพอดีทำให้สื่อไปให้ความสนใจกับเรื่องของการวางระเบิด ปลอมที่ the icon เป็นสำคัญ นะครับขณะเดียวกันก็มีความพยายามจะโยนความผิดไปให้สองลุงนะฮะและให้ภาพสังคมมองว่าการวางระเบิดอาจจะเกี่ยวข้องกับสองลุงก็ได้ นอกจากนี้มีความพยายามจะให้ทาง DSI นะครับ หน่วยสืบสวนคดีพิเศษเนี่ยนะครับเอาคดีนี้ไปดำเนินการเพราะจะอยู่ภายใต้อำนาจ นะครับของทางรัฐบาลโดยกระทรวงยุติธรรมที่มีทวีสอดส่องเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงยุติธรรมจะเข้าไปดำเนินการจะไปการจัดการจะไปดำเนินการเองทั้งหมด นะครับเรื่องนี้ <coughs> ผมเรียนหุ้นส่วนนะฮะ ซัดกันไปมา ลาม ไปยังต่างประเทศ ก่อนหน้านั้นผมบอกไว้แล้วว่า4ประเทศตอนนี้มายื่นแล้วทั้งหมด10ประเทศ นะครับ เรื่องนี้ ต้องจับตามองฮะเพราะว่าไม่ใช่เป็นเรื่องของความเสียหายในคดีฉ้อโกงเท่านั้นแต่เกี่ยวข้องนะครับ กับเรื่องที่อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังเกี่ยวข้องกับรัฐบาลในอดีตนะครับที่พยายามจะพาดไปให้ถึงและพยายามจะใช้ DSI เป็นเครื่องมือสำคัญในการสาวไปถึงญาติลุงและสาวไปถึงสองลุงให้ได้ นะครับ หลักเหล่านี้ก็เป็นหลักการเอาคืนฮะ ปิดสวิตช์3ปอ นะปิดสวิตช์สวสิ่งเหล่านี้ก็คงเป็นคำตอบชัดเจนว่าการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องกับ The Icon และการเกี่ยวข้องกับรอบนี้ผมเรียนว่าถ้าพลาดคือไม่ธรรมดาเลยล่ะยาว แน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
Berbanggailah yang lahir di negara Thai. Berbanggailah negara Thai kita ada empat bahagian. Berbanggailah kita berlada tanah air di panggilan negara Thai.
บ้านเมืองเฮาหุ่งเฮืองป้องอยู่ หมู่เหล่า หมู่เฮาล้วนพงเผ่าศิวิไล เพราะฉะนั้นเฮาควรยินดี เปรมปรีดีใจห้องตนว่าไทย แดนดินที่ใหญ่บ่าใจ ทาสเขา ก่อนนี้มีหลักแดนนับว่า กว้างใหญ่ ได้ไว้พี่เลือดเนื้อแลกเอา รบรบรบบอกกลัวภัย คือความเป็นไทยกับหมู่เฮา แต่เหมือนการเก่าชาติเฮาพื้นห้องชาติไทย
เทือกเขาแม่น้ำลำธารปิงวังยมน่านเป็นเจ้าพระยา ล่องลอยไปตามทาราสุขใจนักหนามีคนเรียกถาม ยิ้มแย้มแจ่มใสใจดี ไอ้หนูมานี่กินข้าวหรือยังมะกรูดมะพร้าวส้มโอฟักแฝงแตงโมชัยโยโหย
บ้านเมืองควรประเทืองไว้ดังแต่ก่อน แน่นอนเนื้อและเลือดพี่ไป เพราะฉะนั้นเราควรยินดีมีความภูมิใจแดนดินถิ่นไทย รวบรวมไว้ได้แสนจะยากเข็น ยากแค้นเคยกูแดนไว้อย่างบากบัน ก่อนนั้นเคยแตกฉานสานเส้น แม้กันนั้นยังรวมใจ ช่วยกันรวมไทยให้ร่มเย็น บัดนี้ไทยดีเด่นร่มเย็นสมสุข เรื่อยมา
ฝรั่งต่างชาติต่างแดนยังบ่ดูถูกดูแคลนในความเป็นไทย อยากให้ฮักสามัคคีกันไว้เกิดบนแผ่นดินไทยละห่วมใจซอยเหลือ เข้าซ้ำน้ำป่าอาหารฝนตกน้ำท่วมละพากันจุนเจือน้ำใจพวกเฮาเหลียเฟียเกิดมาอยู่ทินฐานละบ้านเกิดเมืองนอน
อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบุรพา ทุกทุกเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้มั่นคงเทิดธงไทยรงให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน Ya ko salamu lamo Tiko warano budaro Bangsa Thai kita di sini tanah air.